หลังจากที่ Disney ได้พาเราออกล่องเรือ เพื่อค้นหาจิตวิญญาณแห่งท้องทะเล ในโมอานา และความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กับ Raya and the Last Dragon
Impressive.
เตรียมเปิดประตู สู่ดินแดนเปี่ยมมนต์สะกดอีกครั้ง ผ่านเสียงเพลงอันเบิกบาน ของแถบละตินอเมริกา ENCANTO เมืองเวทมนต์คนมหัศจรรย์
You ready? Let's go!
เพลิดเพลินกับสีสัน และจังหวะสุดเร้าใจ ไปกับตระกูลมัดริกัล ครอบครัวอารมณ์ดีที่อาศัยอยู่ในบ้านเวทมนต์ซ่อนตัวอยู่ใน ENCANTO เมืองมหัศจรรย์กลางหุบเขาที่มอบพลังวิเศษให้กับเด็กทุกคนในครอบครัว เมื่อพวกเขามีอายุครบห้าขวบ โดยแต่ละคนจะมีเวทมนต์แตกต่างกันออกไป
The donkeys got out again.
ยกเว้นมิราเบล ผู้เป็นแกะดำหนึ่งเดียวในบ้าน ไม่มีเวทมนต์เหมือนกับคนอื่นเขา
Mirabel, delivery! I gave you the special since you're the only Madrigal kid with no gift. I call it the not special special since, uh, you have no gift.
Uh, thanks?
จนกระทั่งวันหนึ่ง ภัยร้ายบางอย่างก็ได้รุกรานเข้ามา เพื่อทำลายเวทมนต์ให้สูญสิ้น หญิงสาวอันแสนจะธรรมดา จึงกลายเป็นความหวังเดียว ที่จะสามารถกอบกู้ครอบครัวเหนือมนุษย์
Mirabel, the fate of the family, it's gonna come down to you.
I can do this.
ENCANTO คือแอนิเมชันเรื่องที่ หกสิบ ของ Walt Disney Animation Studios ผ่านวิสัยทัศน์เปี่ยมชีวิตชีวา ของไบรอน ฮาวเวิร์ดและจาเรด บุช สองคู่หูผู้กำกับสุด geek ผู้เคยคว้าใจคอหนัง จากแอนิเมชันเสียดสีสังคม ซูโทเปีย
Ready to make the world a better place?
พร้อมออกเดินทางสู่ทางแยกทวีปอเมริกาใต้ ณ ประเทศโคลอมเบีย ที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมสุดวิจิตร วัฒนธรรมน่าหลงใหล เสียงเพลงอันมีเสน่ห์ และความเป็นครอบครัวอันแน่นแฟ้น มุ่งถ่ายทอดเรื่องราว แนว Magical Realism ผสมความมหัศจรรย์สุดเหลือเชื่อ เข้ากับความติดดินกินใจ เพื่อสำรวจความสัมพันธ์อันซับซ้อนของสมาชิกครอบครัวใหญ่ ที่มีทั้งแบบลูกคนโปรด ปีกกล้าขาแข็ง และหมาหัวเน่า ส่งเสริมการหาคุณค่าในตัวเอง แม้ว่าจะไม่มีใครมองเห็นก็ตาม
You're just as special as anyone else in this family.
You just healed my hand with an arepa con queso.
ศูนย์รวมจิตใจของครอบครัว คือบ้านมีชีวิตอย่างกาซีตา ที่เปรียบเสมือนเพื่อนผู้ภักดีของทุกคน โดยเรนาโต โดสอันโฮส หัวหน้าฝ่ายแอนิเมชันและสกอตต์ เคอร์ซาเวจหัวหน้าฝ่ายเทคนิคพิเศษ ต้องปั้นโมเดลขึ้นมาทั้งหลัง และวาง rig เฉพาะกิจ เพื่อ animate ชิ้นส่วนต่างๆของบ้าน ให้ออกมาดูธรรมชาติที่สุด
Casita, help me out. Floors! Drawers! Let's go!
องค์ประกอบที่เป็นตัวตนของแอนิเมชัน Disney ตั้งแต่ยุคบุกเบิก คือบทเพลงอันไพเราะติดหู
Music!
ซึ่ง ENCANTO ก็ได้สุดยอดนักแต่งเพลงแห่งยุค อย่างลินมานูเอล มิรันดา มาสร้างสรรค์บทเพลงใหม่เอี่ยม ที่เป็นดังหัวใจหลักของเรื่อง
Let's go!
It was an amazing experience immersing myself in the music of Colombia, and it was such a joy writing songs for these incredible characters.
แต่เดี๋ยวก่อน ตั้งแต่ทำ channel มา ได้ยินชื่อลินกันมาตั้งหลายครั้ง บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า ศิลปินชาวอเมริกัน เชื้อสายเปอร์โตริกันคนนี้ มีดียังไง ทำไมถึง popular ที่เมกาขนาดนั้น เอาเป็นว่า เขาคือผู้ประพันธ์คำร้อง และทำนองเพลง musical ชื่อดัง ที่เปลี่ยนโฉมหน้าบรอดเวย์ไปตลอดกาลอย่างแฮมิลตัน การันตีด้วย Grammy Award Emmy Award และ Tony Award
And love is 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 love, cannot be killed or swept aside.
แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม จากมัวนา
One day I'll know how far I'll go.
ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีทองของพี่ลิน เพราะมีผลงานเด่นทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันค่าย Netflix อย่าง Vivo
Sometimes you gotta improvise.
Oh no.
ภาพยนตร์ musical เต้นสนั่นเมือง In the Heights
What it's like in Washington Heights.
ผลงานเดบิวต์กำกับภาพยนตร์อย่าง Tick Tick Boom
Fear or love, baby, don't say the answer.
และปิดท้ายอย่างตระการตา ด้วยโปรเจกต์ที่เขาร่วมพัฒนาเรื่องราว ตั้งแต่survey สถานที่ ยันเสกสรรเพลงลาตินสุดเร้าใจ ที่มีเนื้อร้อง dynamic สุดล้ำ ลายเซ็นสุด iconic ของลินสิริแล้วถึง แปด เพลง อย่าง Family Madrigal ที่ได้รับแรงบันดาลใจ มาจากเพลงแอนิเมชันสุดคลาสสิก อย่าง Belle ใน Beauty and the Beast
Welcome to the family Madrigal, the home of the Family Madrigal.
เสริมด้วยดนตรีประกอบของเจเมนฟรังโก นักประพันธ์หญิงเจ้าของรางวัลแอนนี่ จากแอนิเมชันสุดประทับใจอย่างโคโค่ผู้สร้างเสียงสุดกินใจ โดยใช้เครื่องดนตรีพื้นเมืองของประเทศโคลอมเบีย
Like a marimba de chonta, tiples, bandolas, cununos, flutes, all kinds of percussion.
ในเมื่อเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่เฉลิมฉลองวัฒนธรรมลาตินอันงดงาม นักแสดงผู้มาให้เสียงพากย์ก็ต้องมีพลังเสียงต้องมนต์สะกด ตั้งแต่สเตฟานีเบียทริส สารวัตรสาวหน้าตายจากบรุกลินไนน์ไนน์
I think it's funny.
อย่าให้ลุคเก่าเธอหลอกตา เพราะใน In the Heights เธอคนนี้ลีลาร้องเล่นเต้นไม่เบา มาให้เสียงเป็นมีราเบล สาวธรรมดาที่เสียงไม่ธรรมดาแน่นอน
I'm part of the amazing Madrigals.
จอห์นเลกุซาโม นักแสดงรุ่นเก่าจากมูแลงครูชและโรมิโอแอนด์จูเลียตให้เสียงเป็นบรูโน่ คุณลุงสุดเพี้ยนของมิราเบล ผู้สามารถทำนายอนาคตได้
Casita?
What's going on?
Even in our darkest moments, there's light where you least expect it.
I will save the magic. Wait, how do I save the magic?
ENCANTO เมืองเวทมนตร์คนมหัศจรรย์ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์
Whoa, a lot of stairs. But at least I'll have a friend. Nope, you flew away immediately.
Quitter!
Hmm.
ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณวอร์มเสียงก่อนไปดู ENCANTO หรือยัง ถ้าคุณรักแอนิเมชันก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงหนังกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just do it พิมพ์ just และ it ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย